วันนี้เราจะมาขจัดคราบสีตกใส่ผ้าสีกันนะคะ ลูกค้า ผ้าเป็นสีชมพูนะคะ แล้วสีตกใส่เห็นไหมคะ เราจะใช้นะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมนะคะ ลูกค้าน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนพอนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าสีใส่ผ่านน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะแช่ผ้าทิ้งเอาไว้นะคะ ไม่ออกแล้วค่อยๆเพิ่มมาเลได้นะคะ ลูกค้าน้ำแค่พอท่วมผ้าพอ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าสีที่ตกใส่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีตกนะคะ สีตกใส่ผ้าสีนะคะ ลูกค้า หลุดออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใส่มาเลน้อยๆค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าใช้กับผ้าสี นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ